สวัสดีครับคำปอยร้อยเรื่องมวยไทย episode ที่ ห้าร้อยหกสิบเอ็ด คลิปนี้พบกับขุนศึกคู่ปฐพี ยอดแสนไกล แฟร์เท็กซ์ปะทะกับคริสตอฟ พรูวอส นักชกชาวสวิตเซอร์แลนด์ เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือ สองพันสิบสี่ ในรายการ King of มวยไทยของไทยไฟท์ สองพันสิบสี่ กติกามวยไทยแบบคาดเชือกในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม กำหนด ห้า ยกยกละ สาม นาทีพักหนึ่ง เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
และสำหรับคู่ต่อไปนี้นะคะเป็นการชิงชนะเลิศ ชิงถ้วยพระราชทานครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โดยนักมวยคาดเชือกท่านแรกที่จะขึ้นมาอยู่บนเวทีกับเราครับมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ เขามาเพื่อคว้าแชมป์อย่างเดียวครับรวมไปถึงการพิสูจน์ว่าฝีมือของเขา ไม่ใช่เป็นแค่ไม้ประดับอย่างเดียวฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเสียงดังๆต้อนรับ The Knight Christophe Pruvost
และผู้ที่มาทำการชิงชัยด้วยนั้น วันนี้เขาจะขอสร้างตำนานบทใหม่ โดยการเป็นนักมวยไทยคนแรกบนเวทีไทยไฟท์ที่ครองถ้วยพระราชทานสองปีซ้อน นี่คือนักสู้จากหนองบัวลำพู ขอเสียงต้อนรับขุนศึกคู่ปัตภียอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์
สี่อวตารไทยไฟท์
มาสอดรู้สอดเห็นเกี่ยวกับประวัตินักมวย คริสตอฟ พรูวอส เดอะไนท์อัศวินแห่งสวิต นักชกชาวสวิตเซอร์แลนด์อายุ สามสิบสอง ปี น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร ชกมา สามสิบสาม ครั้งชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ สี่ เสมอ สอ ง ส่วนยอดแสนไกล แฟร์เท็กซ์ขุนศึกปฐพี ณ ตอนนั้นยังใช้ฉายานี้อยู่ ปัจจุบันก็นักชกคอมพิวเตอร์นั่นเอง อายุ ยี่สิบแปด ปี ปัจจุบัน สามสิบเก้า แล้วครับ น้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ชกมา สองร้อยหกสิบห้า ครั้ง ชนะ สองร้อยยี่สิบสาม แพ้ สี่สิบเอ็ด เสมอหนึ่ง ยอดแสนไกล เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพู มีคำขวัญอยู่ว่า ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินธรรมหลวงปู่ขาว ดินสกาวถ้ำเอราวัณ นครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน เอาให้น้ำให้ท่ากัน ว่ากันไปเสี่ยเปรมครับ ซี อี โอ หรือเจ้าของแฟร์เทคโอ้ ลิ้นพันกันยังไงไม่รู้ มายกแรกแหกหมาน กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที อาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ เรียกนักมวยทั้งคู่เข้าสู่กลางเวที ไฟแสงสีเสียง โอ้โห ยกแรกแหกหมาน อย่ากระพริบตา กางเกงดำ ยอดแสนไกลครับ พรูวอส กางเกงขาว นักชกชาวสวิตเอ้ย อะไรอะไร โอ้โห แป๊บเดียว แป๊บเดียว อะไรเกิดอะไรขึ้น แม่ จะอ่านอะไรก็ไม่ทันซะแล้วอ๋ออย่า อย่ากระพริบตา ก้นจ้ำเบ้า เออ นับไหม เออ ลุกขึ้นเร็วไม่นับ เอายังไงต่อ โอ้ย เอาอีกแล้วนับ เออ อ๋อ นับที่สอง โอ้โห อาจารย์อนันต์รีบปรีเข้ามานับแล้ว อ้าว ไม่ได้แล้ว ห้ามล้มอีก ถ้าล้มก็เป็นอันว่า ที เค โอ เทคก้นน็อกเอา เอา เอาสิ ยังไงต่อ ระวัง ระวัง โอ้โห มัดสุขุมเรียบร้อย ยกเดียวสามนับ ก็แสดงว่า แม่ผ่านมาตั้งแต่รอบแรกครับท่านผู้ชม ยัง ใช้แค่ยกเดียว ด่านที่สองเป็นไง ก็ยกแรกอีกเหมือนเคย อันนี้ด่านที่สามด่านสุดท้ายก็หมายถึงว่ารอบชิงชนะเลิศนั่นเอง แพทย์ประจำสนามอาจารย์จิรศักดิ์ปุภาชาติเข้ามาเอาเข้ามาดูแลนักชก แม่สุดยอดเลย นี่เห็นไหม ถ้วยพระราชทานสองปีซ้อนแล้วก็ตกมาอยู่กับยอดแสนไกลเป็นยังไงครับท่านผู้ชม นักชกผู้มีดีกรีแหมตอนนั้นอายุแค่สิบหกปีก็ได้แชมป์ลุมพินีคิดดูกันแล้วกัน อ่ะมาดู slow motion ปักเข้าไป หมัดไหนซ้ายขวาตายซ้ายสลบจริงๆปักปักเอาแย่แยบไว้ก่อนนี่เห็นไหม วัดระยะด้วยขวาอันนี้ซ้ายตรงๆเข้าไป โอ้โหขวาตัวนี้เป็นไงถอยกรูด ยังยังไม่พอวัดระยะวัดระยะตั้งเข้าไปซ้ายตรงกองอเนาะเลยเอาปักปักเข้าไปโดนเหมือนกันแตะแตะแตะ ยังไงต่ออ่ะ โอ้โหเป็นหน้าที่ของคุณแมทธิวก็แล้วกัน กับคุณเน็ก
And the winner is และผู้ที่คว้าถ้วยพระราชทานไทยไฟท์คาดเชือก สองพันสิบสี่ คือยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์
สมบูรณ์แบบครับ สมบูรณ์แบบจริงๆครับ ยอดแสนไกลแฟร์เท็กซ์นะครับ นักชกจากหนองบัวลำพูครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคริสตอฟ พรูโวสด้วยครับ
คว้าถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ แล้วก็เงินรางวัลสองล้านบาทครับ
นี่คือความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของยอดแสนไกลนะครับ
กับ แชมป์คนล่าสุดกันเลยครับยอดแสนไกลเชิญครับมา
ที่พิสูจน์ให้คนไทยได้เห็นแล้วว่าเขาคือยอดมวยไทยไฟท์คาดเชือกครับ
ในที่สุดนะฮะ คุณกลายเป็นตำนานแล้วครับถ้วยพระราชทานสองปีซ้อนเนี่ยตอนนี้อยู่ในมือคุณละ คนทางบ้านฝากมาบอกครับว่ายอดแสนไกลมีธุระหรือเปล่าทำไมรีบจัง
<laughs> ไม่เสียเวลาในวันนี้ความรู้
พูดถึงความสำเร็จในวันนี้ครับ
ครับ
ดีใจครับแล้วได้ถ้วยพระราชทานของพระบรมโอรสาครับแล้วก็เป็นสองปีซ้อนแล้วครับไอ้ หนึ่งคือถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับแล้วก็ พระบรมโอรสาธิราชครับผมภูมิใจมากครับขอบคุณครับ
เอาละครับและเราพวกเราคนไทยทุกคนก็ภูมิใจเช่นกันครับ
ครับผม
ก่อนทำศึกเนี่ยกดดันไหมครับคาดหวังยังไงไหมครับ
กดดันครับ
ค่อนข้างกดดันนะฮะ
ครับเพราะว่า คู่ชกก็ต่อยต่อยดีเหมือนกันครับก็กดดันอยู่ครับ
ครับผม โอ้โหดูฮะแฟนๆของยอดแสนไกลนะฮะมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่ายอดแสนไกลมีเรื่องที่อยากจะขอบคุณมากมายเลยครับคุณอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ขอบคุณเลยฮะ
ครับแล้วก็ ขอบคุณเสี่ยบรรจงบุษราคำวงครับหัวหน้าเทรนเนอร์แล้วก็ คุณเปรมบุษราคำวงครับแล้วก็ แฟนๆไทยไฟท์ทุกทุกท่านครับแล้วก็ อย่างหนึ่งคือคุณนพพรวาทินครับที่ให้โอกาสผมในได้ร่วมไทยไฟท์นี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ท่านสุภาพสตรีสุภาพบุรุษครับนี่คือเจ้าของถ้วยพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารยอดแสนไกลแฟร์เท
ขอบคุณทุกท่านครับ
ยินดีด้วยครับ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ